แนวคิดของ BCG Bio-based Circular Economy แล้วก็ Green Consumption and Production เนี่ย ถูกนำมาเป็น นโยบายนำในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศชาติมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว แล้วก็เราก็ย้ำเน้นในการประชุม เอเปก ที่เสร็จสิ้นไปเมื่อไม่กี่วันมานี้เองว่ามันต้องนำไปสู่การปฏิบัติให้ในวงกว้างขวางกว่านี้ และต่อเนื่องมากกว่านี้ เพราะมันจะเป็นเป็นจุดได้เปรียบของประเทศไทย ในเชิงการแข่งขัน ไม่ว่าจะเรื่องของท่องเที่ยวหรือเรื่องของการผลิตสินค้าเพื่อส่งออก คราวนี้ถามว่า BCG เหล่านี้เนี่ยมันจะไปบรรจบพบกับธุรกิจท่องเที่ยวได้หรือไม่ได้อย่างไร ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าด้วยความที่ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม เรามีฐานการผลิตพืชพันธุ์ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพค่อนข้างมากทีเดียว และการข้ามเส้นจากการผลิตทางภาคเกษตรกรรมมาสู่ธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยมันก็เกิดขึ้นบ่อยๆ แต่ว่ามันยังไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่นักในการร้อยเรียงเข้าไปสู่คำว่า Circular และคำว่า Green ในธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่พักอาหารเราใช้ผลิตภัณฑ์จากการผลิตทางการเกษตร ธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยไปสนับสนุนไปค้ำจุนไปเอื้อต่อการผลิตทางการเกษตร และเป็นการเกษตรที่เป็นปลอดสารพิษก็ยิ่งดีเลย ในธุรกิจท่องเที่ยวเรามีการเรียนแบบ Thai Cooking Class ชั้นเรียนที่ว่าด้วยการปรุงอาหารแบบไทยๆ เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็น Bio-based มาจากฟาร์มมาจากพื้นที่การเกษตรเราก็เน้นว่าขอให้เป็นออร์แกนิก เป็นชีวภาพซะ อันนี้อันนี้คือการเชื่อมโยงเป็นวัตถุดิบถึงกันและกัน เราคำว่า circular เป็นยังไง เพราะว่าแสดงว่าเราส่งเสริมการบริโภคในท้องถิ่น เงินจากนักท่องเที่ยวเข้ามามันก็ถูกไปใช้จ่ายในภาคเกษตรกรรม ภาคเกษตรกรรมก็ถูกนำไปผลิตแล้วก็ไปขายให้กับภาคอุตสาหกรรม หรือในท้องถิ่น เช่นการแปรรูปเป็นสบู่ ยาสมุนไพรเป็นยาหอม นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียมาเมืองไทย โดยเฉพาะที่กาญจนบุรีมาหลงไหลชื่นชอบกับยาหม่องน้ำยาหม่องบาล์มชิ้นต่างๆเนี่ยซื้อกลับไปแบบเกือบจะทุกคนเลย นอกจากนี้ไม่ได้หมายความว่าชาวจีนไม่ชอบนะชาวจีนก็ชอบเหมือนกัน อันนี้ก็แสดงว่ามันเป็นส่งเสริมการฐานการผลิตชีวภาพแล้ว มันก็ทำให้เราเติบโตทางนี้ได้อีก แล้วก็คำว่า circular เป็นไงครับ เงินที่ได้มาก็จับจ่ายหมุนเวียนอยู่ในชุมชนมากขึ้น เพราะว่าการที่จะผลิตยาหม่องผลิตยาหอมอะไรได้ ก็ต้องไปซื้อภาคเกษตรกรรมมา ภาคเกษตรกรรมมีรายได้เป็นไงครับ ก็ทำให้ทำการผลิตต่อเนื่อง แล้วก็เข้ามาขายได้อีก เมื่อการเติบโตของการท่องเที่ยวมันกลับมาใหม่หลังโควิด นั่นก็ยิ่งทำให้ไอ้การไหลเวียนทรัพยากรตรงนี้มันก็แน่นหนาขึ้นและเข้มแข็งขึ้นและขยายตัว ขอบเขตออกไปกว้างขึ้น แล้วถามว่า green ยังไง green สิครับ เพราะว่าหลายครั้งที่กันเขาถามหาผลิตภัณฑ์จากภาคเกษตรที่เป็นออร์แกนิก ที่เป็นอินทรีย์ที่ปลอดสาร เพื่อ support ส่งเสริมการท่องเที่ยว เรียกร้องว่ามีการผลิตที่หลากหลายงั้นสมุนไพรพวกนี้มันก็ก็ถูกนำมาใช้มากขึ้น โรงแรมหันมาใช้สบู่ที่มีส่วนประกอบของขมิ้นชัน สบู่อาบน้ำที่เป็นครีมเนี่ยที่ทำจากมะขาม ซึ่งมีฐานการผลิตชีวภาพจากภาคเกษตรกรรมทั้งนั้นเลย ในจังหวัดเดียวกันกาญจนบุรี ฉะนั้นเมื่อโรงแรมเติบโตก็มีความจำเป็นต้องใช้สบู่เยอะขึ้น ใช้แชมพูเยอะขึ้นที่เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ภาคเกษตรก็ตอบรับทันทีว่าไม่เป็นไรแหล่งผลิตของมะขามเรามีเยอะพอ และนักท่องเที่ยวถ้าสนใจอยากจะซื้อกลับไปใช้ต่อที่บ้านมีด้วยมีเพียงพอ และถ้าเผื่อจะโรงแรมธุรกิจโรงแรมจะเอาไปขยายผลต่อติดตั้งใส่แบรนด์ของโรงแรมมีทำได้ทันทีเลย และถามว่า green ยังไง green ก็เพราะว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไงเมื่อเราส่งเสริมผู้ผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมการผลิตที่ขยายตัววงกว้างออกไป ก็ขยายแนวร่วม โอกาสที่ดินที่จะใช้ในการปลูกพืชเกษตรที่เป็นเคมีก็จะน้อยลงเพราะว่าตอนปัจจุบันเราต้องการพื้นที่ปลูกมะกรูดเพิ่มมากขึ้นเพราะมีความต้องการในการที่จะทำแชมพูมะกรูดเพิ่มมากขึ้นแล้วไงเห็นหรือยังครับมันมันเป็น circular มันเป็น green มันเป็นชีว base นะเป็นฐานชีวภาพจริงๆโรงแรมเราหวังว่าต่อไปมันจะขยายไปเรื่องน้ำยาทำความสะอาดซึ่งเราทำกันบ้างแล้วตอนนี้แต่ว่ายังไม่วงกว้างพอน้ำยาซักล้างต่างๆนี่มันจะเข้าไปแล้วตอนนี้มันเริ่มแล้วนะครับไม่ใช่ยังไม่เริ่มแต่ว่ายังไม่แพร่หลายเท่าที่ควรอยากให้จังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดอื่นๆเนี่ยที่มีศักยภาพในการผลิตวัตถุดิบเหล่านี้ฐานชีวภาพเหล่านี้เนี่ยนำไปประยุกต์ใช้เราก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์โอท็อปซึ่งชาวบ้านก็พยายามจะมองรอบๆตัวว่าไอ้สิ่งที่ผลิตผลิตได้ในไร่ในสวนจะมาแปรรูปอะไรได้บ้างแทนที่จะขายเป็นลูกขายเป็นกิโลกรัมขายเป็นถุงขายเป็นถังขายเป็นตันไปเนี่ยก็เอามาเป็นขายเป็นขวดนะมาผสมส่วนผสมแล้วขายเป็นขวดขายเป็นซีซีวันนี้มันจะตอบโจทย์หลายอย่างด้วยกันว่าเกษตรกรทำการผลิตแล้วไม่ต้องล่มจมทำการผลิตแล้วมีโอกาสเงยหน้าขึ้นมามีโอกาสแปรรูปแล้วก็ขายในตลาดที่กว้างขึ้นแทนที่จะขายเป็นวัตถุดิบอย่างเดียวแล้วก็ทุกอย่างที่ทำเนี่ยมันส่งเสริมความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นขยายตัวมากขึ้นในธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็การผลิตการการบริโภคทั่วๆไปของครัวเรือนซึ่งแน่นอนนักท่องเที่ยวมาพักใช้แล้วชอบใจก็ไปใช้ต่อที่บ้านฉะนั้นก็นอกจาก ส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วยังส่งเสริมการบริโภคที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ